ทุกท่านครับ ผม ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ อาสาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย พร้อมจะนำประเทศไทยหลุดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ครับ ทีนี้ สิ่งที่หลายคน อยากจะรู้ก็คือว่า แล้วเราจะทำยังไงล่ะนะ เราต้องตั้งเป้าหมายก่อนอันดับแรก สิ่งที่เราต้องทำเราไม่ต้องอายใครไม่ต้องเขินใคร คือเราจำเป็นต้องพูดได้เลยว่า ครั้งนี้พรรคเพื่อไทยเข้าไป เราจะวางรากฐานสู่การเป็นประเทศรายได้สูงให้ได้ครับ ทีนี้เรื่องนี้ใครก็พูดได้นะฮะแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดคือทำยังไง เราต้องทำเศรษฐกิจมูลค่าสูงให้เกิดขึ้นให้ได้ มีหลายวิธีครับ ผมขอหน้าต่อไปนะครับ ผมขอตั้งต้นจากก้อนที่ทุกคนอาจจะไม่อยากฟังก็คือ จี ดี พี นะครับ ทำไมผมถึงตั้งต้นจาก จี ดี พี การทำให้ประเทศเคลื่อนไปข้างหน้าได้จำเป็นต้องเทียบกับประเทศทั่วโลกครับ นั่นคือทำไมต้อง จี ดี พี แต่อย่างที่สอง จี ดี พี แปรผันตรงกับความสุขของคน กระเป๋าเงิน สามารถเพิ่มขึ้นได้ถ้า จี ดี พี สูงขึ้น ความสุขเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นผมตั้งต้นจากก้อนนี้ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรก ก็คือการอัปเกรด Engine ที่มีอยู่ การเกษตรเพื่อไทยไม่เคยทิ้ง ถึงแม้ทำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การเกษตรต้องมาอันดับหนึ่งครับ